แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มามา
สวัสดีจ้า มามาจ้า มากินข้าวปุ้นกันเลยจ้า
มากินข้าวปุ้นป้าหมวยจ้า พี่น้องจ๋า เส้นเหนียว เส้นนุ่ม เส้นอีหยังก็เปียวะ ห่อละจักบาท คือบ่บอกพี่เอฟซีล่ะเปีย พี่จ้าพี่น้องจ๋า ไปแล้ว ไปกินของเจ้าของ แม่บอกว่ามาออกกล้องนำแม่บ่พะนะ เล่นโตคือหยังนี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ข้าวปุ้นเส้นเหนียวๆ นุ่มๆ นี่จ้ะ ข้าวปุ้นไอ้บ่าวแดง ข้าวปุ้นพี่หมวยเด้อจ้ะ พี่หมวย <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆ นำกัน โอ้ย ขออนุญาตคำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ๋า ปาด โอ้ย แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มามา ปาด พี่น้อง นี่ ผักเข้ากันคือหยังนี่เด้อจ้ะ ผักกันจอง หรือผักพาย บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยัง อุ้ย พี่น้องจ๋า อุ้ย มาเด้อจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตลุยจ้ะ กินผู้เดียวหรอก มีตั้งแต่ผักแซ่บๆ ผักขากับพ่อผักขาคือกันจ้ะพี่น้อง เอ้า ข้าวปุ้น โอ้ อยู่พี้ สาวปลาลวกมาห่อเดียวเด้นี่ พี่น้องจ๋า ป๊าด พี่น้อง หมึกไข่ฉ่ำๆ เลยจ้า ผู้ใดมักคือสาวปลา ผักอีตู่กับข้าวปุ้นพี่น้อง เนี่ย โอ้ย ป๊าด คือแซ่บคักแท้มื้อนี้ เบิ่งน้ำปลาแดกนัวๆ เลยจ้ะ ป้าพี่น้อง มื้อนี้ก็จวดคักแท้วะ บ่อิ่ม เฮ็ดมาหน่อยโพด ป๊าด สุดยอด แซ่บบ่มีคำสิบรรยายจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บหลาย แซ่บพออยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ค่ะ สวัสดีจ้า